สวัสดีครับ อยู่ช่อง Ad B&T นะครับ ทุกคนลำนี้โคตรหล่อเลย หล่อมากคันเนี้ย โอ้โห เมื่อกี้จอดข้างในโคตรหล่ออ่ะ นี่ครับกับ เอฟ ซี เก้า เจ Hino เอฟ ซี เก้า เจ Dominator ตัวใหม่นะครับสองร้อยสิบแรงม้า เป็นคอกเตี้ยนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นรถขนวัสดุก่อสร้าง แผงเตี้ยอย่างนี้ทุกคน แผงมีเนียมไม่เตี้ยอย่างเงี้ย เขาเรียกว่ากระบะคาโก้ปะทรงนั้นนะคล้ายๆกันนะ โอ้โห อยากเห็นเวอร์ชั่นที่เป็นแบบ เทรลเลอร์ท้ายลาดบรรทุกรถเกี่ยวอย่างเงี้ย ผมว่าสวยน่าดูเลยเนี่ย สีมันได้นะเพราะว่านะ มันมี daylight ตัดคมๆครับเลยมันดูสวย นี่ บอกลู่ลม นี่ สเปคนี้ก็ ส่วนใหญ่อาจจะแบบวิ่งปุ๋ยนะวิ่งปุ๋ยวิ่งอาหารวัวอาหาร สัตว์อะไรพวกนี้นะ วิ่งปงวิ่งปูนนะ เออปูนเออถ้าปูนนี่จะเป็นพื้น พื้นเรียบเลยนี่หว่า นี่นะฮะ แผงข้างมีเนียม พื้นแต่เลสนะครับ สเปคนี้ทนๆเลย อันนี้ไม่กิน นี่ฮะ Hino เอฟ ซี Dominator ห้าร้อยครับ เอฟ ซี เก้า เจ สองร้อยสิบแรงม้า มากับเครื่องรหัส เจ โอ ห้า อี หรือ เจ ศูนย์ ห้า อี นะครับชื่อทางการก็คือ เจ ศูนย์ ห้า อี สองร้อยสิบแรงม้าครับ นี่ฮะ เทอร์โบ วี เอ็น นะ วี เอ็น เทอร์โบ เทอร์โบแปรผันครับ มาพร้อมกับ ที่ไม่เหมือนกับตัวร้อยเจ็ดห้าคือมีท่อ อี จี อาร์ แล้วเทอร์โบแปรผัน แล้วก็อุปกรณ์นิดหน่อยประมาณนั้นนะ นี่ฮะ หน้ารอครับโฉมใหม่ New Gen ล่าสุด ไฟ daylight นี่เห็นอย่างนี้คู่หนึ่งก็เบิกศูนย์ก็แปดหมื่นกว่าบาทนะ ถ้าของนอกก็ เก่าญี่ปุ่นก็ราคาถูกลงหน่อย แล้วแต่แรงจะหาได้ สีก็จะเป็นสีพื้นครับ เป็นสีน้ำเงิน สีน้ำเงินล้วนนะ เนี่ยฮะ ตัดกับชุดเลขเงาๆครับ ของชุบ เนี่ยพวก แต่ตกแต่งด้วยพวกของชุบโครเมียมนะ อันนี้จะเป็นขากระจกสแตนเลส กันชนยื่นครับกันชนยื่นเป็นกันชนเลสนะ กันชนเลสสร้างเหมือนจะเป็นกันชนเลสสร้างใหม่ นะแล้วก็ยื่น อันนี้สเปคกระบะยาวเท่าไหร่ครับเนี่ย
ห้าเมตรห้าสิบ
ห้าเมตรห้าอันน้ำหนักไม่น่ามากครับเนี่ย
อืมไม่เยอะไม่ไม่
กี่ตันได้
น่าจะประมาณห้าตันไม่ไม่ถึงห้าตันอ่ะ
น่าจะห้า อืมเบาวง
สี่ตันกู
ยาว
ไม่เกินห้าตันนะครับ
ไม่เกินห้า อืมเนี่ยฮะ มันเบาถ้าไม่เหมือนแบบพวกกระบะคอกกระบะคอกเออมันหนักแน่ นี่ นี่ฮะโดยรวมประมาณนี้ครับ งานเลสตอกลายนะงานแบบคิ้วด้านข้างนะครับนี่งานกองอากาศ ครอบกองช่างเดย์ครับ เอ้ยสวยเว้ยเออรายละเอียดเริ่มมาแล้ว นะดูดูดู สวยจริงครับคันนี้ครับสวยจริงสวยจริง ยอมรับเลย มาได้สองขั้นครับติดตั้งเพิ่มเติมกันไป นี่กันชนเงาๆเลยสวยๆครับแนวไทยสไตล์นะ แนวไทยสไตล์ประมาณนี้แนวบ้านเรา ก็ได้รับอิทธิพลมาจากญี่ปุ่นพอสมควรนะ แนวการตกแต่งรถบ้านเราเนี่ย เยอะเลยล่ะ กระได อันนี้ก็คล้ายๆจะเป็นครอบแคปนะฮะ แต่ไม่เชิงแคป อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับเนี่ย เรียกครอบแคปไหม
ครับครับ
ครอบแคปอ๋อเรียกครอบแคปเนาะ นี่ติดสติ๊กเกอร์ครับ ช่างยุทธไม่เคยขัดจัดให้ตลอด อืม
อันนี้มันก็ครอบไปเฉย
อืม อันนี้งานของไหนครับ
โอ้โห
ของวันเหง วันเหงโครเมียม โอ้เลี่ยมเสาสวยมากเลยพี่ อย่างชอบเลย
เออแต่มันปกติมันก็ไม่มีอะนะ
อืม
ใส่มันก็ดูดีหน่อยนะ
ใช่โอ้ดูดีมากเลยพี่ดีมากเลยเป็นเหล็กหรือว่าอะไรพี่อ๋อเหล็ก
ไหนว่าหุ้มเลสอ่ะ
เหล็กกลาง อันนี้ก็เป็นเหล็กนะฮะ กาดหลังก็เป็นเหล็ก ก็อันนี้จะเป็นเลี่ยมสแตนเลสดูดีมาก สวยมากเลย กาดกันมอไซค์ครับนี่ แนวนี้ ก็แนวคล้ายเดโกโทล่าแนวคล้ายญี่ปุ่นนะ ถังน้ำมันก็จะเป็นถังน้ำมันเดิมสองร้อยลิตรครับ แล้วก็มาหุ้มแผ่นเลส ตัว ตัวจับถังตัวยึดถังก็จะเป็น เลสให้เข้ากับ ตัว แผ่นเลสที่หุ้มถังไว้ สวยงามจริงทุกคนนี่ฮะ จนถึงบันท้ายครับนี่ฮะไฟ แอล อี ดี กลมๆกรอบเลสโหโคตรสวยเลย สวยสุดๆไปเลย สวยงามจริงครับอย่างชอบชอบจริงคันนี้นะ คอกเตี้ยมันดูสวย ด้านขวากันด้านขวาก็คล้ายด้านซ้ายเลย นี่ ดูเล็กๆกระทัดรัดดี ล้อครับนี่ฮะกระทะชุบโครเมียมฮะแล้วก็มากับครอบโดม รัดด้วยยาง เก้าจุดห้า อาร์ สิบเจ็ดจุดห้า นะครับก็จะเป็นยางไซส์เดิมจากโรงงานเลยโรงงานก็จะให้มิชลินมาเลยนะครับมิชลิน X Multi ฮีโน่ก็จะให้มิชลินมาเลยให้ของดีมาเลยติดจากโรงงานมา ระบบเบรกเดิม Air Over Hydraulic นี่เบรกลมฮะ เบรกลมผสมน้ำมัน ไม่ใช่ลมล้วนนะ ลมล้วนก็จะเป็นหกล้อใหญ่ละ เบรกแห้งที่หลายคนเรียก นี่ซุ้มล้อสแตนเลส บางคนซุ้มล้อสแตนเลสเนี่ย เหมือนฝุ่นดึงโซ่นะ ข้างหลังก็ ประดับด้วยทับทิมครับ ทับทิม ห้อยท้าย เออ บานพับนะ บานพับกับทับทิม สวยงามครับเนี่ยฮะสไตล์อู่ช่างยุทธ แนวไทยสไตล์ ดูบริเวณหัวรถครับโอ้โห เปิด daylight โคตรสวยนะ เดี๋ยวเปิด daylight ให้ชมครับ ติดไหม ไม่ติด อืม เนี่ยเปิด daylight ปุ๊บโอ้โห มันสวยงามจริง daylight ตรงนี้มันดูมันคมดีครับ ส่วนตัวผมนะผมชอบแบบบังฝุ่นล้นๆอ่ะบังฝุ่นล้นๆเออบังปลอดไลท์หน่อย มันดูคมดีเห็นจากรถชุมพรมา ที่เป็นแปดล้อลากพ่วงอ่ะคันนั้นอ่ะเออบังฝุ่นเขาใหญ่แล้วเขาแปลงหน้าจากตรงนี้โอ้โหโคตรคมเลย ไฟหน้ามันคมเลยชอบชอบ ประมาณนี้ครับติดต่อเพิ่มเติมก็ที่เพจอู่ช่างยนต์ลำโพเลย เบอร์โทรก็ในหน้าเพจเลยนะครับ เดี๋ยว ประมาณนี้ฮะ สำหรับคลิปนี้ฮะสำหรับคลิปพาชม อ่า คันนี้นะ โอเคผมประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยครับผมไว้ชอบก็กด subscribe เจอกันหน้าครับสวัสดีครับ